เมื่อวานนี้ในที่ประชุมครม.ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะพี่อมรรัตน์นะแล้วก็
ค่ะ โอ้เห็นขยี้หน้าดูเลยนะหมายถึงขยี้พรรคภูมิใจไทย
โอ้ ใช่ค่ะคือมีการสอบถามเรื่องประกาศฉบับล่าสุดเนี่ยสอบถามไปยังนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์นะคะทางอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยให้ช่วยชี้แจงหน่อยว่าตกลงแล้วรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงจะบังคับใช้ในส่วนใดได้บ้างนะคะจะขายที่ไหนได้บ้างแล้วในที่ประชุมเนี่ยรัฐมนตรีหลายคนเนี่ยสอบถามเยอะ
ค่ะ ซักเยอะ
คือตัวรัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยยังสงสัยกันเลย
ค่ะ
นับประสาอะไรกับประชาชนอย่างเราๆที่จะไม่งงไม่สงสัยขนาดรัฐมนตรีหลายกระทรวงยังถามยกตัวอย่างนะคะคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการ
กระทรวงศึกษา
กระทรวงศึกษาธิการ ท่านก็สอบถามเหมือนกันนะคะว่า อยากขอให้ชัดเจนขอให้ชี้แจงรายละเอียดให้ชัดเจนเลยได้ไหมว่าจะคุมอะไรอะไรทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างเรื่องการใช้ใบใช้ดอกเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงก็ถามไปอย่างคุณหมอธงชัยนะคะ
ค่ะ
คุณชัยวุฒินะคะ
ธนาคมานุสรณ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมท่านก็ถามเหมือนกันว่าแล้วทำไมประกาศฉบับนี้ต้องไประบุที่การใช้ช่อและดอกโดยเฉพาะสถานที่จำหน่ายต่างๆในวัดในโรงเรียนคือท่านเองก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าคือในบางวัดเนี่ย มันมีโรงสมุนไพรที่ใช้กัญชาทางการแพทย์ในการรักษาด้วยเหมือนกันคือเหมือนกับว่า
ไปคุมแบบนี้มันจะวุ่น
มันไม่เคลียร์ ใช่ก็มาเลยมีการสอบถามกับทางคุณหมอนะคะ
ค่ะ แต่ต้องบอกนะเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะเรื่องประกาศกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่ต้องเข้าครม.แต่ประเด็นนี้ท่านนายกเองแล้วก็รัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยเป็นห่วงกับสถานการณ์แล้วก็
ค่ะ
feedback ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็กระแสสังคมต้องบอกว่าแรงคนที่ไม่เห็นด้วยกับการปลดล็อกกัญชาก็เยอะท่านก็เลยให้เชิญนะคะคุณหมอยงยศเนี่ยมาอธิบายชี้แจงแต่ต้องบอกเลยนะเมื่อวานเนี่ยรัฐมนตรีซักถามกันเยอะมาก
ค่ะ
คุณหมอยงยศเองก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ชัดเจนแล้วมีรัฐมนตรีบางท่านบอกมาว่าสิ่งที่คุณหมอยงยศเนี่ยเอาภาษาหมอภาษาแพทย์หรือเอากฎหมายบางส่วนเกี่ยวกับยาเนี่ยมาอธิบายมันก็เลยทำให้รัฐมนตรีที่ฟังเนี่ยไม่เข้าใจ
ค่ะ
ไม่เก็ตไม่สามารถที่อธิบายได้หรือตั้งคำถามไปคำตอบมันตอบมาไม่ตรงหรืออาจจะตอบแบบกักๆบางส่วนที่มันทำให้แบบคลุมเครือเพราะเราเข้าใจรัฐมนตรีหลายคนเองเนี่ยก็ต้องเจอกับชาวบ้านเจอคำถามแบบนี้เขาก็อยากจะได้อะไรที่มันเป็นรูปธรรมแล้วไปบอกสื่อสารกับชาวบ้านได้แต่พอตอบมาแบบนี้มันจับต้องไม่ได้ก็กลายเป็นประเด็นเรารับรู้กันมาแล้วนะคะพรบกัญชงกัญชาเนี่ยมันเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองกลายเป็นระหว่างภูมิใจไทยประชาธิปัตย์อะไรต่างๆที่มีการวิวาทะกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อวานนี้ท่านนายกเองก็เกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์บานปลาย
อืม
ต้องรีบหย่าศึกเลย
ใช่
จริงๆก็พยายามจะให้ทางรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบนะคะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยอธิบาย
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าพอไม่สามารถอธิบายได้ท่านนายกเองก็เกรงว่าเดี๋ยวจะวิวาทะทางการเมืองในพรรคร่วมรัฐบาลจะกลับมาอีกรอบก็เลยต้องหย่าศึกวลีนี้จึงเกิดขึ้นในที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะ
ว่า
เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าไม่ผ่านเอาไว้สัปดาห์หน้าให้นายอนุทินมาชี้แจงในการประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งเพื่อคุยกันให้ชัดเจนและเข้าใจก่อน
นั่น
อย่าศึกกันไว้ก่อนในครม.
ใช่นั่นแปลว่ายังไม่ได้แบบตีตกเบรกหรืออะไรกันนะแต่เพียงแต่ว่ารัฐมนตรีหลายท่านยังสงสัยอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงที่เกี่ยวข้องไม่อยู่เพราะตอนนี้นะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลเองมีภารกิจไปประชุมที่ญี่ปุ่น
เมื่อวาน ค่ะ
แล้วก็ไปดูเรื่องทิศทางธุรกิจกัญชาในญี่ปุ่นด้วยว่าบ้านเขากับบ้านเราเหมือนหรือต่างกันอย่างไรคงจะได้เห็นภาพข่าวกันไปแล้วแต่สิ่งที่ท่านนายกออกมาบอกแบบนี้ก็เหมือนกับเกรงใจภูมิใจไทยเล็กๆไม่อยากจะให้มีปัญหาเพราะฉะนั้นก็เลยงั้นเบรกไว้ก่อนละกันในเมื่ออธิบายกันยังไม่เคลียร์ยังสงสัยกันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
หยุดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณอนุทินกลับมาเดี๋ยวให้คุณอนุทินอธิบายเองดีกว่านะคะคุณอนุทินเองจะมีความเข้าใจในเรื่องนี้เป็นเจ้ากระทรวงด้วยและดูแลเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็เลยจบกันด้วยแบบนี้แหละ
ค่ะการประชุมครม.เมื่อวานรัฐมนตรีหลายท่านจบออกมาก็เลยยังมีคำถามค้างคา
ใช่
ที่ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน
ค้างเยอะด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอคุณอนุทินกลับมานะคะ
ใช่ค่ะจะมีอธิบายอะไรอย่างไรนะคะก็ต้องไปฟังทางคุณอนุทินกันเต็มๆนะคะกันอีกทีหนึ่งนะคะแต่ประเด็นนี้ก็ต้องบอกประเด็นร้อนจริงๆพรบกัญชงกัญชาดูเหมือนว่าก็ยังเป็นประเด็นร้อนฉ่าทางการเมืองโดยเฉพาะใกล้เลือกตั้งแบบนี้
ค่ะ